อ่าครับสวัสดีครับพบกับรายการ Creeper ที วี นะอ่านะวันนี้ก็มาทดสอบปืนเช่นเคยนะวันนี้ ได้ของแจกมาพอดีมันได้ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะแต่พอดีว่าค่อนข้างจะลงเปียหาถุงมือนิดๆหน่อยๆนะฮะเพราะถุงมือผมหมดนะฮะ อ่าวันนี้ก็จะมารีวิวเอ่อเหมือนเดิมครับสำหรับคนที่ดูคลิปผมนะฮะเยอะเยอะๆนะฮะก็จะรู้ว่ากูตัวอังกฤษเว้ยอ่าใช่นะซึ่งอันนั้นนะผมตอนนี้ผมอ่านไม่ออกอ่าตรงใจเลยอ่านไม่ออกเว้ย แต่สำหรับสไนนี้นะใครๆเขาก็รู้ว่าเอ่ออะไรวะ ดากอนอฟหิมะนะฮะเพราะว่าสีขาวนะใครๆเขาเรียกว่าอย่างนี้นะแถวบ้านผมเรียกว่าเงี้ย <laughs> อ่าขอโทษด้วยนะฮะอ่าแล้ววันนี้ก็เหมือนเช่นเคยฮะมาทดสอบปืนนะฮะ อ่าครับเราไปอยู่กับด่านนี้เลยแล้วกันนะอ่าด่านนี้ทดสอบสไนได้เยี่ยม โอ้ครับ การสลับปืนนะถือว่าไวนะ ไวสุดๆเลยล่ะ โอ้เยส โอ้ไวอะอย่างไวอะ บวกถุงมือด้วยนะ แล้วก็มีการ์ด ผมใช้การ์ดเป็นกระสุนด้วยนะแล้วก็เป็นนี่ความไวถือว่าสุดๆนะ น่าจะไวเท่ากับสไนบอลนะผมว่า สำหรับปืนนี้ กระสุน รวมๆนะฮะก็ประมาณหกสิบนัดนะฮะเปลี่ยนเป็นแม็กละสิบห้า โอ้โหเมาส์ <laughs> ที่มีโดนโทษเมาส์ อ่าผมก็ไม่ใช่เทพสไนสักเท่าไหร่นะฮะ ก็พอยิงเขาโดนนะ ผู้สุดยอดฮะสุดยอดมากการคิวแบบระดับง่ายๆเลยนะ อ่าคนก็เริ่มออกครับโอ้โหครับเจอเทพเข้าไปฮะโอ้โหแม่งหลงตัวเองชิบหาย อ่าตอนนี้นะ สกอร์ที่สิบหกต่อสามนะ ก็สบายๆครับเก็บไปเรื่อยๆสไนนี้ ข้อดีข้อดีเลยสไนนี้นะขอสรุปเลยกันนะ เปลี่ยนกระสุนแล้วก็การเปลี่ยนแม็กนะฮะ เออสลับกับการสลับปืนนะโคดีสุดยอดนะถือว่าโคตรไวเลยล่ะ แล้วก็ถ้ามีถุงมืออย่างผมใช้อยู่นะฮะ ไวเกินอ่ะ นิ่งๆเฮ้ยนิ่งๆเฮ้ย เฮ้ยนิ่งๆเฮ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ยไม่โดนเลย โอ้โหสุดยอดมากครับแม่งยิงไม่โดนสักตัวเลยนะเมื่อกี้ อ่านะสบายๆนะเก็บแบบง่าย อ่าหลังจากเราเก็บมาสักพักนะฮะ ผมจะค่อนข้างที่จะว่ายิงได้ไกลมากโดยเฉพาะถ้ายิงกับพวกไก่นะ ผมจะกระสุนผมจะไม่ค่อยโดนนะ แล้วก็เดาทางไม่ค่อยถูกอ่ะ อ่ากระสุน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ความนิ่งนะก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ถ้าเดินยิงก็ไม่ไหวนะทนายนี้ก็เป็นแบบปกตินะของแล้วก็นอฟนะ ก็กะเอาตามสไตล์ครับทนายครับใครถนัดยังไงก็เล่นอย่างนั้นไปนะวันนี้ก็แค่ทดสอบทนายเฉยๆว่าทนายนี้ดีหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ ดูจากดาวก็รู้นะครับว่าโคตรดีอ่ะ แต่บางคนก็ไม่ชอบนะเพราะว่านะ ก็การเปลี่ยนกระสุนนะมันไวเกินนะ อ่าแล้วทำไมถ้ามีคนถามว่าทำไมอ่ะไวแล้วมันไม่ดีตรงไหน ก็บางคนนะสไตล์คนนะบางครั้งก็ การสลับ ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะว่าการ การยิงแล้วสลับปืนไวๆนะ เพราะบางคนนะ เพราะสลับไวนะก็เลยทำให้การยิงบางครั้งรวนนะ คืออย่างเงี้ยยิงไปยิงไปยิงไปเอ้ยไม่ไม่โดนเว้ย แล้วอาจจะทำให้เขายิงสวนเราทันนะ เพราะเรารีบเกินไปนะ โอ้โห ไม่โดนนะไม่โดนนะไม่โดนฮะ ไม่โดนเว้ย โอ้โหรวมหมดแม็กไม่โดนอะ โอ้โหสนายอย่างกากนะโทษด้วยนะกับฝีมือการเล่นที่ สุดยอดนะอ่ะนะผมขอเล่นคลิปเลยละกันนะฮะแล้วเรามาฟังผมบ่นอีกครั้งนึงหลังจากสรุปข้อดีและข้อเสียของสนายนี้กัน อะชะอาแม่งจบแล้วเว้ยอ่าคนออกจากห้องหมดนะฮะอ่าโชว์เทพเกินไปนะก็อย่างนี้แหละครับ อ่าสกอร์อยู่ที่ค่าห้าสิบสามตายหกไม่ยังกากว่ะ อ่า โอ้โห อ่านะเรามาสรุปข้อดีแล้วก็เสียจากที่พูดไปตะกี้นะ อ่าข้อดีนะก็การสลับปืนนะก็ไวนะไวสุดๆเลยนะถ้าบวกถุงมือด้วยนะแล้วก็การ เปลี่ยนแม็กกระสุนนะถ้ามีอันนี้ก็จะไวขึ้นนะอ้าวมันก็ไวขึ้นอยู่แล้วล่ะ แต่ในนี้ก็การเปลี่ยนกระสุนนะตามคุณสมบัติพิเศษเลยนะคือไวแน่นอน ยิงไวขึ้นก็สุดยอดตัวปืนเบานะก็ถือว่าเบาจริงนะการเคลื่อนที่ถือว่าเร็วขึ้นนะ อ่าส่วนข้อเสียนะก็แล้วแต่สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีบางคนนะที่ไม่ชอบไลฟ์สไตล์บางครั้งนะคือการเปลี่ยนกระสุนเอ้ยการยิงที่ไวเกินเหตุนะซึ่งอาจจะทำให้พลาดอย่างที่ผมเคยบอกนะคือมันไวเกินนะคือ ยังไงล่ะก็กดคลิกอ่ะมัน ซูมเร็วอ่ะอ่าใช่ประมาณนี้นะซูมเร็วก็ยิงเร็วแต่แน่นอนครับเรารีบไงครับมันก็อาจทำให้จังหวะเรารวนนะ แต่สำหรับคนที่เล่นเป็นนะฮะก็จะ สุดยอดนะแม่งอย่างสไนรัวนะฮะ ยิงตายยิงตายเลยฮะ อ่ายังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะที่ไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่นะอ่าขอบคุณด้วยนะครับนะครับ